สวัสดีครับ Ajarn A PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือจะพูดถึงในเรื่องของโดเมนที่ หนึ่ง เช่นเคยนะครับ ก็คือโดเมนเรื่อง people นะครับใน task ที่ สิบเอ็ด นะครับนั่นคือ Engage and Support Virtual Team นั่นเองนะครับ ก็คือการพูดถึงเรื่องของการสนับสนุน และการจัดการทีมเสมือนนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญมากนะครับในยุคสมัยที่เราต้องทำงานกันแบบรีโมทมากขึ้นนะครับ ก็คือในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ เราจะใช้ในเรื่องของ Virtual Team คือเสมือนทีมนะครับ ก็คือทำงานจากที่บ้านหรือทั่วทุกมุมโลกนั่นเองนะครับโดยขั้นตอนของ task ที่ สิบเอ็ด นะครับ เราจะทำไงให้เขา engage หรือมีส่วนร่วมเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยอันแรกนะครับ ก็คือจะต้อง examine virtual team member needs นะครับ ก็คือการทำงานเป็นแบบทีมเสมือนนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการเข้าใจความต้องการของสมาชิกในทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม หรือการทำงานในระบบสากลเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจ ตัวอย่างเช่นนาย A เนี่ยทำงานจากประเทศไทย และนางสาว B เนี่ยทำงานจากสหรัฐอเมริกานะครับ ทั้งคู่มีเวลาและวัฒนธรรมที่ต่างกันมากเลยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจและปรับตัวเพื่อให้การทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ พอเราสำรวจแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการ investigate alternative เราก็จะต้องมีการสืบค้นว่าทางเลือกในการมีส่วนร่วมของทีมเสมือนอาจจะมีเครื่องมือสื่อสารต่างๆ หรือการทำงานร่วมกันในสถานที่เดียวกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะใช้เครื่องมือสื่อสารเช่น Microsoft Teams Zoom นะครับหรือ Dashboard อะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของเทคโนโลยีนะครับ เพื่อให้สมาชิกในทีมสามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับพอเราได้ทางเลือกแล้วนะครับ เราก็ต้อง implement option for virtual team member engagement นะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วนะว่าจะเลือกอะไรนะครับในการสื่อสารก็ต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะมีการประชุมออนไลน์ประจำสัปดาห์ เพื่อให้ทุกคนได้อัปเดตความคืบหน้าของงาน อาจจะใช้ video conference เช่น Zoom Microsoft Teams นะครับ เพื่อการประชุมที่มีประสิทธิภาพพอเรา implement เรารู้แล้วว่าทางเลือกไหนที่ดีที่สุดเนี่ย เราก็ต้องมีการประเมินประสิทธิภาพของการมีส่วนร่วมของทีมเสมือนอย่างต่อเนื่องนะครับ continuously นะครับ evaluate effectiveness of virtual team member engagement นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนมีความพึงพอใจ และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ตัวอย่างเช่น การทำแบบสอบถามเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกในทีมเกี่ยวกับวิธีการทำงานนะครับ และเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร แล้วนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงในการทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่ ขั้นตอนนะฮะหลักๆ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ก็สถานการณ์จริงนะครับ ก็มีบริษัทหนึ่งนะครับ มีโครงการที่ต้องทำงานร่วมกับหลายประเทศนะครับ พี เอ็ม ก็ต้องใช้เวลานะศึกษาวัฒนธรรมในแต่ละประเทศ และเวลาการทำงานของแต่ละประเทศเนี่ยมันต่างกันนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือสื่อสารที่เหมาะสม เช่น ใช้ Microsoft Teams Zoom สำหรับการประชุมนะครับ และอาจจะใช้ตัว dashboard สำหรับการสื่อสารประจำวันก็ได้นะครับ พร้อมทั้งจัดทำปฏิทินการประชุม Calendar นะ Meeting Calendar ที่เหมาะสมกับเวลาของทุกคน แล้วสุดท้ายก็ต้องมีการจัดทำแบบสอบถามเพื่อประเมินความพึงพอใจของสมาชิกในทีมอย่างต่อเนื่อง ว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับก็โดยสรุปแล้วนะครับ task ที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็คือการสนับสนุนและการจัดการทีมเสมือนเราต้อง หนึ่ง ก็คือมีความเข้าใจและปรับตัวอย่างมากนะครับ พี เอ็ม ก็ต้องสามารถเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และทำการประเมินประสิทธิภาพของการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทีมสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขสำหรับ Engage and Support Virtual Team เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ไว้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะ manage ให้ได้ตาม step เนี้ยเพื่อที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ อาจารย์ A P M I Academy Pro นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านในการจัดทีมเสมือนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ